สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่อง Jacky Family กันอีกเหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวไม้ฟอกอากาศ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ครับว่าที่บ้านของผมเนี่ยมันจะมีไม้ฟอกอากาศชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ติดตามดูครับ สำหรับชนิดแรกที่จะรีวิวให้ดูกันครับก็เป็นไทรที่เป็นขอขอไปครับเป็น ยางอินเดียดำนะครับ ก็จะอยู่ตรงโซนนี้โดยอยู่ประมาณสี่ต้น นี่ต้นกำลังไฟงามๆเลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศไม้สวยงามครับสามารถจัดเอาไว้ในบ้านก็ได้ไว้นอกบ้านก็ได้ หรือไว้ในห้องนอนก็ได้ ก็จะช่วยฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับ ตามติดมาต้นนี้ก็จะเป็น ฟิโดนะครับฟิโดเดนดรอน ชื่อของมันก็น่าจะเป็นอ่าฟิโดฟิโดก้านป่องนะครับตอนนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งเหมือนกันครับที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างสูง ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลพลูนะครับอันนี้คือพลูงาช้าง ก็จะมีลักษณะใบที่ค่อนข้างจะสวย นี่ฮะลายจะสวยมาก ถัดไปตรงต้นตรงนี้ก็จะเป็น พลูปีกนกนะครับ นี่ครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือใบก็จะคล้ายกับปีกนกก็สวยงาม สวยงามดีนะครับ ก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตระกูล ลิ้นมังกรนี่จะเป็นลิ้นมังกร แคระคือต้นจะไม่ใหญ่ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกร อีกชนิดหนึ่งที่จะเป็นใบสีเหลืองทองสวย ไม้พวกนี้ครับเป็น ที่นิยมค่อนข้างสูงนะฮะก็เก็บสามารถเลี้ยงได้ทั้งในร่มแล้วก็บริเวณกลางแจ้ง จะไว้ในบ้านในออฟฟิศในห้องน้ำในห้องนอนได้หมดครับ วันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีเลย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นตระกูลฟิโดเหมือนกัน ชื่อก็เป็น กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับตอนนี้ เป็นสายฟิโดเดนดอนเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นบอนสี อันนี้ผมไม่ไม่รู้จักชื่อว่าชื่อสายพันธุ์อะไร ทีนี้ก็มาดูตรงนี้อันนี้คือกวักมรกต กวักมรกตนี้ ถ้าคนเล่นต้นไม้สายฟอกอากาศก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าจะมีอยู่เป็นที่แพร่หลายเลยต้นกวักมรกตเนี่ย ส่วนมากไปบ้านไหนจะเจอบ้านนั้นเลยครับ ค่อนข้างเยอะฮะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นฟิโดเหมือนกัน น่าจะเป็นปริ้นอ่าปริ้นฟินเซตนะครับ ตอนนี้ ก้านจะแดงสวยมาก แต่ถ้าเป็นใบด่างเนี่ยโอ้โหราคาสูงมาก แต่นี่คือเป็นอ่า ชนิดธรรมดา ส่วนต้นนี้ ตอนนี้คือจะเป็น อ่าตระกูลพลูนะครับ พลูสนิม เขาก็จะมี ต้นที่เลื้อยลงมา นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ เหล่านี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นนะครับตระกูลพลูตระกูลฟิโดตระกูลอ่ามอนสเตอร่ายางอินเดียดำหรือตระกูลไทรใบสักพวกนี้หรือแม้แต่ ไอ้นี่ฮะ สบายนางอันนี้ก็ใช่นะครับเป็นตระกูลเฟิร์นครับเฟิร์นสบายนาง ก็เป็นไม้ฟอกอากาศเช่นกัน ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะครับแต่เป็นลิ้นมังกรชนิดปกติคือต้นจะใบก็จะยาว แต่ลักษณะก็คล้ายๆกันกับอ่าลิ้นมังกรแคระนะฮะ นี่คือลิ้นมังกรปกติต้นก็จะจะสูงใหญ่เลย นี่ครับ จะแยกให้ดูกันนะครับว่านี่คือลิ้นมังกรแคระต้นก็จะสั้นใบจะสั้น แล้วก็จะแตกกอออกข้างๆเป็นลักษณะกอฮะ แต่ถ้าเป็นลิ้นมังกรที่เป็นต้นใหญ่เนี่ยก็จะแตก ลักษณะใบออกยาวๆก็เป็นกอเหมือนกันครับแต่ใบก็จะยาวกว่า หรือสามารถตัดมาปักลงในเจกัน นะฮะ ตั้งบนโต๊ะ รับแขกหรือโต๊ะทานข้าวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็พอนานๆเข้าเนี่ยก็จะออกรากมา เราก็สามารถเอาไปเพาะไปเพาะชำได้ ลงกระถางได้ มาดูต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นตระกูลฟิโดนะฮะ อันนี้คือฟิโดใบไผ่ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกเช่นกัน ถัดมานี่ก็เป็นเฟิร์นนาคราช นี่ตระกูลสายเฟิร์น แล้วก็เฟิร์นข้าหลวง อยู่ในกอเดียวกัน พวกนี้อ่า เป็นตระกูลไม้ฟอกอากาศเลยครับ ช่วง เช้าเช้าเย็นเย็นหรือกลางคืนเนี่ยตรงโซนนี้อากาศจะดีมาก อากาศจะเย็นสบายเลยโดยไม่ต้องใช้แอร์ไม่ต้องใช้พัดลมเลย เอาทีนี้มาต่อนะครับ ต้นนี้ก็เป็นคลาวิลสันนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นสีชมพูสวยงาม อันนี้ก็ราคาจะสูงหน่อยต้นนี้คลาวิลสัน นี่ฮะใบก็เอกลักษณ์ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วข้างๆกันก็เป็นอันนี้เป็นออมเงินฮะออมเงินแคระ ต้นก็จะเล็กๆอ่าออมเงินเนี่ยจะมีจะมีอ่า สามสายพันธุ์ครับออมเงินแคระเนี่ยจะมีออมออมเงินออมทองออมนาคของผมนี่มีออมเงินกับออมนาคออมทองยังไม่มีฮะ แล้วก็นี่ ถัดมาก็เป็น พลูด่างยักษ์แต่ตอนนี้ยังไม่ยักษ์เท่าไหร่ก็เลี้ยงไว้ใน โอ่ง นี่ถัดมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นหยกมรกตโอ้โหแสงแดดเยอะ แสงแดดจะเยอะตรงนี้นี่เลยครับเดี๋ยวไปดูจะไปดูอีกต้นดีกว่าตรงนี้แสงไม่เยอะมองเห็นชัดหน่อย
อ่า
นี่จะเป็นหยกมรกตนะฮะ ชื่อจะคล้ายๆกับกวักมรกตแต่นี่คือหยกมรกตนะเป็นตระกูลสายฟิโดฟิโดเดนดรอน นี่คือถ้าเราเลี้ยงในกระถางใหญ่ๆแล้วก็ใบก็จะใหญ่กว่านี้เยอะเลยฮะ นี่คือต้นยังเล็กอยู่ แล้วก็มาดูตรงโซนนี้อันนี้ที่ผม เพิ่งจะเพาะเอาไว้ก็มีมอนสเตอร่าไจแอนท์นะฮะ นี่คือเป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์หมดเลย แล้วก็จะมี กวักมรกตที่ผมเพิ่งย้ายลงมาเพิ่งย้ายกระถางมายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะยังเพิ่งพักฟื้นอยู่ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือที่ประวัน นี่เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันแล้วก็สามารถเลี้ยงในบ้านเลี้ยงในที่ร่มหรือกลางแจ้งได้หมด นี่คือต้นนี้ครับที่ประวัติ นี่ก็เป็นที่นิยมอยู่เหมือนกัน ส่วน ไอ้นี้ก็จะเป็นพลูด่าง เป็นพลูด่างอ่า น่าจะเป็น หินอ่อนราชินีนะฮะถ้าจำไม่ผิดต้นนี้ แล้วก็มาต้นนี้ ต้นนี้คือ อ่าพลูใบฉีกหรือมอนมอนสเตอร่าสยามนะฮะตัวนี้ เป็นของสายพันธุ์ไทยเราคือต้นนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นพลูด่าง พลูด่างนี่ปลูกง่ายปลูกในโรงดินก็ได้ปลูกลงในกระถางก็ได้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพวกไม้ดัดนะฮะ ไฟดัด อันนี้ต้นโพดัด อันนี้คือผมทำเอง ดัดเอง นี่ก็ใส่ดัดดัดเองเหมือนกัน แล้วก็จะมาอีกโซนหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพวกแคคตัสนะฮะ มีหลายสายพันธุ์ แต่ผมจำชื่อไม่ค่อยได้มีสายพันธุ์อะไรบ้าง อันนี้คือเพาะเองเหมือนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง
ซื้อต้นเล็กๆมาแล้วก็มาเพาะแคคตัสเหมือนกัน
นี่ก็เพาะ
คือเลี้ยงเลี้ยงพันไม้เนี่ยเราจะไม่เลี้ยงเราจะไม่เลี้ยงสายพันธุ์เดียวนะครับเราจะเลี้ยงคละๆกันไปจะได้ความหลากหลายความแตกต่าง เราเรามองแล้วเราจะได้ เห็นถึงความหลากหลายของต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้ที่เราเพาะไว้เนี่ย พวกนี้ก็จะเป็น เฟิร์นนะฮะ นี่เป็นเฟิร์นอันนี้คือผมปลูกเอง เอาไปจากต้นไทรแล้วก็เออเอาขออภัยเอาไปจากต้นปาล์มนะฮะดึงมาแล้วก็มาปลูกเองมาเพาะเอง
ใช่หมดเลยนี่คือเพาะ
เพาะไม่ยากครับ แค่เราไปดึงไปดึงต้นมันมาจากต้นปาล์มหรือต้นไม้ที่ว่าเราเจออ่าเฟิร์นพวกนี้อยู่เนี่ย เราก็เอามะพร้าวสับแช่น้ำไว้สักคืนนึงแล้วเราก็เอา อ่าปลูกลงในกระถางได้เลย ปลูกง่ายฮะ อันนี้ก็เฟิร์นใบมะขาม นี่ก็เฟิร์นใบมะขามนี่ นี่ก็เฟิร์นข้าหลวง อันนี้เอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กกว่านี้อีกนี่นี่ก็ข้าหลวง พวกนี้โตง่ายได้ได้ความชื้นรดน้ำบ่อยๆก็ แป๊บเดียวไม่นานก็โต อันนี้ก็เป็นบ่อปลา นี่จะเป็น พลูด่างยักษ์ ไอ้นี่เวลาเขาเกาะต้นไม้ได้นะก็จะใบก็จะโตมากเลย นี่นี่ขนาดใบนี่คือยังเล็กนะปกติใบก็จะโตกว่านี้เยอะ แล้วก็จะเลื้อยขึ้นข้างฝาเนี่ยแล้วก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของเขาไป นี่ครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่คือไม้พลูด่างยักษ์เหมือนกัน
พวกนี้เป็นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นครับ
อันนี้ก็อยู่ในร่มนะครับก็จะไม่เหลืองเยอะแต่ถ้าเขาอยู่กลางแดดเนี่ยไอ้ใบตรงตรงตรงที่เป็นเหลืองๆเนี่ยก็จะจะเด่นชัดเลย พวกนี้ก็เป็นเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอกครับ แต่พวกนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศเช่นกัน อันนี้ผมเพิ่งย้ายมาปลูกก็ยังไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ นี่อันนี้คือต้นขี้ปลาวาฬ อันนี้ก็เพิ่งย้ายมา นี่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับไอ้ต้นครีปลาวาฬเนี่ย ราคาสูงใช้ได้อยู่ถ้าใบขนาดเนี้ย มาดูกันต่อครับ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของที่บ้าน สวนข้างบ้าน นี่ก็พัดโบก พัดโบกนี่ก็เลี้ยงไม่ยากแช่น้ำไว้ นี่ก็เป็น ใบเตย สวยงามด้วยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมของข้างบ้าน นี่ก็เป็นเฟิร์น แววแมลงครับ นี่เวลาโดนแดดก็จะ ออกสีสวยมาก จะมีพวกกล้วยไม้ป่าแซมๆบ้าง นี่ก็เป็นเฟิร์นเชือกรองเท้าเชือกรองเท้า เนี่ยสังเกตดูฮะ ลมพัดตลอดเลยอากาศดีตลอดเวลา นี่จะเป็นต้นจัง จังนี่ก็เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันฮะ แล้วข้างล่างนี่ก็เป็น หงเหิน อันนี้ นี่ฮะหงเหิน ทีนี้ลองเข้าไปดูในบ้านกันบ้างครับว่าในบ้านผมเนี่ยผมจะมีไม้ อะไรอยู่ในบ้านบ้างตรงนี้ก็จะเป็นโซนมุมห้องรับแขกนะฮะ ก็จะมีต้นกวักมรกตอยู่ตรงนี้ คือได้ฟอกอากาศด้วยได้ความสวยงามด้วย แล้วก็ ตรงนี้ อีกหนึ่งต้นก็จะเป็น รูฉีกหรือมอนสเตอร่าสยามนะครับ อันนี้ต้นจะเล็กแต่ถ้าต้นใหญ่จริงๆเนี่ยใบก็จะใหญ่มากแล้วก็จะฉีกออกมาสวยงามมากเลยเนี่ย นี่คือต้นยังเล็กอยู่ ทีนี้ลองไปดูชั้นบนนะครับ บริเวณห้องนอนหรือทางขึ้นบ้านเนี่ยว่าผมมีต้นอะไรอยู่อีกนิดนึงครับบ้างคือครับนี่ พลูงาช้างเราก็สามารถเอากิ่งมาแล้วก็ใส่ในหลอดแก้วนะครับก็สวยอีกแบบหนึ่ง หรือจะเป็น กวักมรกตนะครับแล้วก็เอากิ่งอ่อนมาแล้วก็มาใส่ลงในขวดแก้วเงี้ย เขาก็จะมีรากออกมา ก็จะดูแบบ เล็กๆน่ารักน่ารักดี นะครับ ตอนนี้ไปดูชั้นบนครับนี่ครับเดินขึ้นมาตรงบันไดเนี่ยก็จะมีพลูด่างอยู่หนึ่งกระถาง นี่ครับ กำลังแตกกอสวยเลยครับตอนนี้ ขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ก็จะเป็นพลูด่างยักษ์ ตอนนี้ผมตั้งใจจะให้มันเลื้อยเลื้อยขึ้นฝา เดี๋ยวก็ไปดูกัน ในอนาคตว่าหลังจากเลื้อยขึ้นฝาเนี่ยมันจะมีความสวยงามยังไง นี่ครับ อยู่ตรงฝาบ้านเลยทางขึ้นบันไดบ้าน ทีนี้มาดูตรงบริเวณห้องนอนครับ นี่อันนี้คือไผ่ทอง ก็จะมีอยู่สองต้น แล้วก็บริเวณหัวเตียง ก็จะมีหนึ่งต้น พลูฉีก หรือมอนสเตอร่าสยาม แล้วก็มีพลูเงิน อันนี้คือต้นพลูเงินฮะ กำลังแตกกอสวยเลย ถัดมาก็จะเป็นพลูงาช้างอีกหนึ่งต้น เนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยผมจะตัดตรงนี้ไปแยกเอาไปเพาะชำต่อ นี่กำลังงามได้ที่เลยครับ คือไม้พวกนี้เอามาไว้ในห้องนอนเนี่ยมันจะไม่มีปัญหากับสุขภาพนะครับมันจะเป็นเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติได้อย่างดีเลย เพราะไม้ที่ผมเอามาไว้บนห้องเนี่ยล้วนจะเป็นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้น นี่ก็เป็นพลู เงินอีกหนึ่งต้น พวกนี้ ตัดกิ่งตรงที่ยาวมาเนี่ยแล้วก็เอาไปเพาะชำได้เลยเพาะชำง่ายด้วยไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนให้มีรากแล้วก็เอาไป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 เพาะลงกระถาง อันนี้ก็จะเป็นไทรใบสัก ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ตระกูลพลูนะครับ พลูบราซิล เนี่ยเอกลักษณ์เขาจะมีแถบเหลืองๆตรงกลางเนี่ย อันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ก็เลยออกจะสีเขียวๆหน่อยถ้าเป็น อยู่ที่กลางแดดเยอะๆเนี่ยพวกนี้จะออกเหลืองสวยเลย ส่วนต้นนี้ก็เป็นมอนสเตอร่า จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผม ได้รีวิว ย้ายกระถางคือต้นนี้เอง นี่กำลังสวยนะครับ พอย้ายกระถางแล้วได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีในสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ย ใบก็จะเขียวสวยเลย นะครับค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยต้นนี้ คือห้องนอนผมเนี่ยผมไม่ต้องเปิดแอร์เลย นอนหลับสบาย เพราะเรามีพวกเนี่ย กลางคืนก็จะ ปล่อย ออกซิเจนออกมาทำให้เรานอนหลับลึกหลับสบาย ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องนอนหลับยากอะไรเงี้ยลองดูครับลองเอาไม้พวกนี้มาไว้ในห้องนอนดู แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกประเภทนะครับไม้พวกไม้บางประเภทเนี่ยเขาจะปล่อยคาร์บอนแต่เหมือนไม้พวกเนี้ย ไม้ตระกูลมอนสเตอร่าตระกูลพลูตระกูลอ่า ฟิโดไซใบสัก กวักมรกตอ่าหยกมรกตพวกเนี้ยพวกนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศหมดเลย นี่ครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ดูรีวิวนี้แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในใน ต้นไม้เหมือนผมเนี่ยก็ลอง หาลอง เอามาปลูกกันดูครับ ปลูกแล้วก็ได้ความสบายใจได้ได้สมาธิด้วยนะฮะแล้วก็ได้ความสวยงามของบ้านด้วย อย่างน้อยเราก็ภูมิใจว่าเป็นไม้ที่เราปลูกเองเราไม่ต้องซื้อ อาจจะซื้อมาช่วงแรกๆนะครับซื้อมาเสร็จเราก็มาแยกมามาแยกแล้วก็แยกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้นเราไม่ต้องซื้อละ อาจจะได้อาชีพเสริมคือขายได้ด้วย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศห้องนอน นอนหลับสบายเลยฮะ นอนหลับลึกหลับสบายเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คือก็จะไม่มีอะไรมากก็จะรีวิวต้นไม้ อ่าที่มีที่บ้านผมเนี่ยว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าจะเน้นๆเรื่อง อ่าพวกไม้ฟอกอากาศมากกว่า ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างมีต้นอะไรบ้าง แล้วก็มี ข้อดีต่างกันยังไงบ้าง สายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ว่าที่นิยมนิยมก็เนี่ยพวกนี้มอนสเตอร่าสามารถไว้ห้องนอนก็ได้ห้องรับแขกก็ได้ไว้นอกบ้านก็ได้แต่ว่าถ้าแดดแรงๆนี่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ ส่วนมากตามร้านกาแฟตามออฟฟิศเนี่ยเขาจะนิยมเอาต้นนี้ไปไว้ตามร้านอาหารเนี่ย ได้ความสวยงามด้วยได้ฟอกอากาศด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มีแล้วมากครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jacky Family นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ